กรณีย่างศพเด็กอะครับอาจารย์
ย่างอ๋อย่างศพเด็กได้ย่างมาเป็นร้อยเป็นพันเลยครับ
ฉัน อยากรู้ว่า อาจารย์ทำไปทำไมครับตอนนั้น
ทำน้ำมันพายน้ำมันผี
อืม
นะฮะ
น้ำมันพรายอันนี้เราทราบแล้วว่าการย่างศพเด็กนี่คือเรามาทำน้ำมันพรายและอย่างกุมารนะครับ
น้ำมันพายครับทำให้คนรักกันครับทำกุมารทองครับตอนแรกก็คิดว่าจะลากย่างเสร็จแล้วทำกุมารทองจะทำท่านั่งแบบนี้จะทำนั่งกวัก
กุมาร
อ่า
หรือจะทำนั่งสมาธิ
อ๋อ
ครับ
ตอนนั้นอยากใฝ่ฝันอยากจะเล่นน้ำมันพายน้ำผีทำกุมารทองอยากไปลาสเวกัส
อื
นะไป
ม
อืม
เล่นทำเบทำเบไปให้มันบอกเลยว่า
ลาสเวกัส
อืม
ตอนนี้มันจะออกดำดอกแดงออกอะไร
ครับ
แต่ว่ามันไปไม่ถึงครับมันมีความจริงครับแต่ก่อนผมบ้าคลั่งจริงด้านไสยศาสตร์อยากจะหาน้ำมันทาตา
อ๋อ อืม
อืม
มองดูดินดินลกไปลึกไปทั้งสองเมตรสามเมตรแปดเมตรอยากจะเล่นอย่างนั้นเลยนะ
โห
อืม
ใฝ่ฝันอย่างนั้นเลยครับ
แล้วหลังจากที่อาจารย์ติดคุกไปเก้าปีเก้าเดือน
อืม
ครับผม
วินาทีแรกตอนที่อาจารย์ก้าวข้ามเข้าไปในนั้นครับอาจารย์เจอ
ได้อยากรู้ความรู้สึก
อ๋อ
ผีไหม
<chuckles> อยาก
เจออะไรบ้างไหมครับ
เริ่มแรกก็ ก้าวเข้าไปก็กั้นใจครับบางคนก็บอกว่าเข้าคุกวิชาอาจารย์เณรแอร์เสียมบทแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
อืม
ก็เหมือนงูนะครับนะฮะงูมีพิษมาเลื้อยอยู่น้ำคงน้ำคำไปก็ต้องไปกัดคนตายวันยังค่ำครับเสือต้องเป็นเสือนะฮะมันไม่กลายเป็นแมว
ครับอาจารย์ ครับ จะไม่ลด
เข้าคุกแรกนะฮะเราก็ตกใจเลยโอ้โหเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปเจอผีเผลอในคุกอีกด้วยนะครับ
โอ้ ผีที่อาจารย์เจอนี่
นะจิตวิญญาณ
ผีอะไรคะอาจารย์ ขออนุญาตถาม
มันผีแบบว่าคุณผูกคอตายอย่างคนเรานะครับ
อืม
ครับ
ยังไม่ถึงทุกเราอายุห้าสิบนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันยังไม่ถึงห้าสิบเกิดมาผูกคอตายยี่สิบห้านะฮะมันตายวิญญาณก็ยังไม่ผุดไปเกิดบางคนก็ว่าตายในคุกบางคนก็มีเคล็ดลับบอกว่าเขียนชื่อออกไปข้างนอกบ้างหรือว่าเราให้ปล่อยตัวบ้างอะไรงั้นงี้ฮะเป็นเป็นการแก้เคล็ดเหมือนกันแต่ว่าจิตวิญญาณยังอยู่ครับก็เหมือนมีตัวตายและตัวแทนนะครับ
อืม ครับ อืม
อ
อ
นะ
ื
ื
ฮะ
ม
ม
แล้วที่อาจารย์เห็นเนี่ยครับเห็นเยอะไหมครับในคุกที่เข้าไป
ก็เยอะนะฮะเพราะมันมีตัวตายผีสัพพเวสีพวกผีจิตวิญญาณผูกคอตาย
เยอะเลย
อาจารย์เห็นว่าเขากำลังทำอยู่หรือว่าเป็นแบบภาพที่เขากำลังทำในสิ่งที่เขาทำล่าสุดหรือยังไงครับ
เรามองเห็นนะครับนะฮะมองเห็นเรามีจิตสัมผัสผีมีจริงครับนะฮะผีมีทุกหย่อมหญ้า
เรามองเห็น หนูอยากทราบว่าที่ผีในนั้นนะคะ ที่เขามาให้อาจารย์ได้สื่ออย่างเงี้ยค่ะ เขาแบบมีสื่ออยากพูด
สื่อจิต
พูดอะไร
ขออะไร
วิญญาณ
กับอาจารย์ไหมให้อาจารย์
ถึงอาจารย์ไหมคะ
ขอความช่วยเหลือแผ่
ช่วยไหม
ขอความช่วยเหลืออ๋อ
เมตตาจิตนะครับแผ่เมตตาจิตให้ญาติพี่น้องเขาสวดมนต์ไหว้พระทำบุญอุทิศกุศลไปให้บ้าง
อืม อื
นะครับ
อืม
ม
คนเรายังไม่ถึงเวลาตายจิตวิญญาณก็เวียนว่ายแต่อยู่อย่างนั้นแหละครับน่าต้องแผ่เมตตาจิตสวดมนต์ไหว้พระให้เขาไป
ผมเคยได้ยินมาว่าเรามีของเนี่ยถ้าเราเข้าไปอยู่ในคุกแล้วอะของเราจะเสื่อมอันนี้จริงไหม
ก็มีการ ไม่เสื่อมนะครับไปอยู่ในคุกเจอหลายรูปแบบมีการลองของผมยังโดนแทงที่ในคุกเลยครับ
โอ้
โดนแทงโดนได้แต่ไม่เป็นไรครับนะฮะเพราะอย่าอยู่ยงค้งกระพันจะตี
โอ อื
อืม
นะฮะ
ม
ค่ะ
เจอคนร้อยพ่อพันแม่เดินสะมูไรเดินอะไรแบบสารพัดนะครับยิ่งกว่าในหนังดีเลยครับนะฮะ
มี มีคนมาลองของกับอาจารย์
ยิ่งกว่าในหนังเลยนะคะตอนที่อาจารย์เดินเข้าไปนี่
นี่ครับผม
คนในนั้นเนี่ยค่ะ รู้จักอาจารย์เณรแอร์ไหมคะ
รู้สิครับรู้
อ่
รู้ใช่ไหม
สิครับเพราะข่าวกระแสไม่รู้
า
โอ
หมดนะครับนะฮะ
้
อืม
นะฮะ
มีคนลองมาลองของกับอาจารย์ด้วยครับ
ลองของนะครับลองของ
ลองของเลยนะคะ
ในที่นี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับที่ว่าไปลองของ
ลองของโดนแทงนะฮะโดนแทงไม่เป็นไรนะฮะก็ลองของก็พักหลังเอาชนะใจเขาจนได้ดูดวงชะตาบ้าง
อืม อืม
อ่า
เรียกผัวเรียกเมียผัวไม่มาเยี่ยมเมียไม่มาเยียนบ้างครับเมียเลี้ยวบ้างตามภาษาคุก
ค่ะ
แล้วก็ไปเจออาจารย์อีกคนหนึ่ง
อ่า
นะฮะเขาโดนคดีผู้หญิง มีเมียสิบแปดคน
อืม
ผู้หญิงอายุไม่เกินสิบห้าแล้วก็พ่อแม่เอาเรื่องที่ครับนะฮะ
สิบแปดคน เลยโดนเข้าคุก
ติดคุกมาโหตัดสินมาหลายร้อยปี
วิชาอะไรครับอาจารย์
ครับหัวใจคุกแกแกก็ถ่ายทอดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แกก็ตายกับมือเราเลยนะแกอายุแปดสิบหกปี
ฮะ ก็คือพอถ่ายทอดเสร็จปุ๊บเขาเสียเลย
เอ่อถ่ายทอดไม่กี่วันแกแกก็เสียเลยแกอายุมากแล้วแกมีผู้หญิงมาติดเยอะเรียกว่าจะไล่ก็ไม่หนีจะตีก็ไม่ไปครับวิชานี่
อ๋อ อ
และผมืก็ได้วิชานั้นออกมาก็มาทำหากินทุกวันนี้ก็สักเสกเลขยันต์ให้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่ามีลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่งนะฮะมีผัวได้แปดคนน่ะ
ม แปดคนเลยเหรอครับอาจารย์
อ่าเรียกว่าวิหัวใจคุกเป็นเสมือนคนลาติดคุกอ่ะจะไล่ก็ไม่หนีจะตีก็ไม่ไปอ่ะสัก
โอ
ทุกวันนี้สักหัวใจ้ คุกลงหน้าหน้าทองสักสาลิกาลิทองเป็นวิชาชีพผมอันหนึ่งนะครับถึงไปโด่งดังไปถึงต่างประเทศมากเลยครับทุกวันนี้